สวัสดีค่ะน้องๆ ถ้าพูดถึงโซเชียลเน็ตเวิร์กน้องๆ นึกถึงอะไรกันบ้างคะ แน่ๆอย่างแรกที่นึกถึงก็คงจะเป็นสื่อที่เราใช้ติดต่อสื่อสารกับเพื่อนฝูงกันอยู่ในปัจจุบัน อย่าง Facebook Twitter Line หรือว่า Instagram กันใช่ไหมล่ะคะ วันนี้พี่มะนาวจะพามาทำความรู้จักกับโซเชียลเน็ตเวิร์กกันให้มากขึ้นนะคะ โซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือเครือข่ายสังคมออนไลน์ ที่ทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกับคนอื่นๆได้ มากมายมหาศาล ภายในระยะเวลาสั้นๆ ผ่านโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่ยังไงล่ะคะ น้องๆ รู้ไหมคะว่า จากผลสำรวจครึ่งหนึ่งของคนวัยหนุ่มสาว และวัยทำงาน ใช้โทรศัพท์มือถือขณะเข้าสังคมอยู่ถึง 25% และวัยรุ่น 30% ยอมรับว่า แม้กระทั่งในห้องน้ำก็ยังนำเอาโทรศัพท์เข้าไปเล่นด้วย ล่าสุดผลสำรวจยังบอกอีกนะคะว่า วัยรุ่นก้มหน้าก้มตาเล่น Facebook แม้จะอยู่กับเพื่อนฝูง กลางโต๊ะอาหารก็ตาม ไม่ใช่แค่นี้นะคะ วัยรุ่นทั้งหมดจากการสำรวจยังบอกด้วยว่าแอปพลิเคชันบนมือถือมีความสำคัญต่อการใช้ชีวิต 87% บอกว่าวัยรุ่นจะใช้ Facebook ตลอดเวลาที่มีโอกาส และ 98% ของวัยรุ่นทั้งหมดใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อแชท เช็คอีเมล และส่งข้อความก่อนและหลัง หรือแม้แต่ระหว่างรับประทานอาหาร ไม่น่าเชื่อว่าอัตราการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กของคนไทยจะสูงได้ขนาดนี้ การใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนั้น หากใช้ในทางที่ถูกต้องและพอควร ก็จะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับเราได้มาก แต่ถ้าหากใช้มันมากเกินไป หรือว่าใช้จนแทบจะละสายตาจากมันไม่ได้แล้วก็โซเชียลเน็ตเวิร์กก็สามารถให้โทษได้เช่นกันค่ะ